ที่เห็นรวงชูอย่างนี้นะครับไม่ใช่ข้าวปกตินะครับ เป็นข้าวดีด วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าวิธีไหนในการกำจัดข้าวดีดที่ได้ผล แต่บอกก่อนนะครับว่าการแก้ปัญหาข้าวดีดเนี่ยมันแก้ปัญหาในฤดูกาลเดียวไม่ได้นะครับมันต้องแก้ปัญหากันหลายฤดูกาลนะครับอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปี อย่างเช่นแปลงนี้นะครับแปลงนี้เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมเคยแวะดูแล้วนะครับว่ามันมีปัญหาข้าวดีดอยู่ แต่ตอนนี้ผ่านไปสองปีแล้วมาดูอีกทีนะครับปัญหาข้าวดีดก็ยังไม่จบนะครับข้าวดีดเนี่ยคือข้าวชนิดหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าปัญหาข้าววัชพืชนะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้าวชนิดหนึ่งนะครับ ที่พอหลังจากที่มันมีการสุกแก่แล้วมันจะมีการสลัดเม็ดลงไปด้านล่างนะครับถ้ามันแก่มากๆมันก็จะเหลือแต่ก้าน นะครับ ซึ่งพอเหลือแต่ก้านเกี่ยวไปก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ และนอกจากนี้ข้าววัชพืชเนี่ยยังมีอีกหลายชนิดนะครับอย่างเช่น ข้าวหางนะครับก็จะมีหาง คล้ายๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีหางยาวๆออกแบบนี้แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือข้าวที่เป็นเมล็ดแดง แบบนี้นะครับ ข้าวทั้งสองชนิดเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเกี่ยวไปแล้วเอาไปขายนะครับเราก็จะโดนหักราคาเพราะถือว่าเป็นข้าวปน และนอกจากนี้ก็ยังมีข้าวในลักษณะที่ไม่ใช่ข้าวเม็ดแดงๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นรวงปกติเนี่ยแหละครับแต่พอแกะเม็ดออกมาแทนที่มันจะเป็นสีขาว มันเป็นสีแดงครับข้าวเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นข้าวที่ขึ้นในแปลงของเราแล้วมันไม่ตรงกับสายพันธุ์พวกนี้เราเรียกรวมๆว่าข้าววัชพืชนะครับ ตัวที่มีปัญหามากที่สุดก็คือข้าวดีดหรือข้าวเด้ง ผมไม่แน่ใจนะว่าปัจจุบันเขายังเรียกข้าวเด้งกันอยู่หรือเปล่าก็คือข้าวที่สลัดเม็ดลงไปหลังจากที่มันสุกแก่ พวกนี้นะครับมันจะไม่ถูกเกี่ยวไปพร้อมกับการเกี่ยวข้าว นะครับมันจะร่วงหล่นไปที่พื้นแล้วก็ฟักตัวในดินมารอจังหวะเวลาที่อุณหภูมิความชื้นเหมาะสมมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นตัวปัญหาหลักของ การปลูกข้าวในบ้านเรา นอกจากวัชพืชแล้วยังมีข้าวพวกนี้นะครับมาเป็นปัญหาในแปลงอีกข้าววัชพืชเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ในแปลงปลูกในบ้านเราเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วสาเหตุหลักๆที่เขาบอกกันนะครับก็คือข้าวพวกนี้เกิดจากการผสมข้ามของข้าวป่ากับข้าวพันธุ์ที่เราปลูกส่วนอีกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ การกลายพันธุ์นะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะทำพันธุ์ข้าวขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะต้องไปคัดเลือกสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่มีความเก่งในเรื่องของการหาอาหารต้านทานโรคแล้วก็แพร่กระจายพันธุ์ได้ดีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข้อเด่นนะครับแต่พอเวลาที่เรามาปรับปรุงพันธุ์ของข้าวเนี่ยนะครับลักษณะเด่นพวกนี้มันเด่นขึ้นมามันก็เลยทำให้ข้าวพวกนี้มาปลอมปนอยู่ในแปลงปลูกของเราแล้วเป็นอะไรที่กำจัดยากจริงๆนะครับ ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมามันมีวิธีการในการป้องกันกำจัดข้าววัชพืชพวกนี้ ด้วยหลายวิธีด้วยกันนะครับบางวิธีก็ได้ผลบางวิธีก็ไม่ได้ผลแต่ทีนี้วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีไหนที่เท่าที่ผ่านมาแล้วมันได้ผลดีบ้างนะครับวิธีแรกที่ผมเคยทำการทดลองนะครับในสมัยก่อนที่ ข้าวดีดเริ่มขึ้นมาใหม่ๆนะครับมันมีผลการทดลองของหน่วยงานราชการที่บอกว่าเราสามารถที่จะใช้สารคุมเมล็ดหญ้าเนี่ยวิธีการนะครับก็คือการตีเทือกไปก่อนนะครับแล้วก็เอาสารอะลาคอ ฉีดพ่นลงไปในแปลงนะครับแล้วหมักไว้สามวัน นะครับพอสามวันเสร็จเราก็เอาน้ำออกแล้วก็หว่านข้าวตามลงไปวิธีนี้เนี่ยแก้ปัญหาข้าวดีดได้นะครับวิธีนี้เนี่ยนะครับผมทำการทดลองหลายแบบนะครับทั้งเอาสารละลายของสารอะลาคอเนี่ย เอ่อเอาไปแช่เมล็ดข้าววัชพืชพวกนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าข้าวไม่งอกนะครับ แต่ในในแปลงที่เราไม่ได้แช่สารเนี่ยมันงอกได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ ทำการฉีดพ่นสารอะลาคอลงในแปลงพื้นที่ขนาดเล็กนะครับเพื่อคุมเมล็ดข้าววัชพืชที่อยู่ในแปลงขนาดเล็กก็ปรากฏว่ามันคุมได้นะครับแล้วก็หลังจากหว่านข้าวแล้วข้าวไม่เป็นไรด้วยนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการทดลองในแปลงที่ มีขนาดใหญ่ขึ้นในแปลงทดลองนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับมันมีเหตุผลบางอย่างทางด้านการตลาดนะครับทั้งเรื่องสารอะลาคอนะครับกับสองคือเรื่องของการทำการทดลองเนี่ย วิธีการนี้มันสามารถควบคุม ข้าววัชพืชนะครับที่อยู่ในแปลงได้นะครับที่เป็นเมล็ดหล่นลงไปนะครับไม่ให้งอกได้แต่เราไม่สามารถควบคุมเมล็ดข้าววัชพืชที่มาจากที่อื่นอย่างเช่นเมล็ดข้าวที่เขาเอามาหว่านเราไม่รู้ว่ามีข้าว ที่เป็นข้าววัชพืชปลอมปนมาหรือเปล่าหรือติดมาจากคนที่ฉีดพ่นสารเคมีหรือติดมาจากคนหว่านปุ๋ยซึ่งมันมีปัจจัยพวกนี้มันทำให้ ผลการทดลองนะครับในแปลงในสภาพจริงเนี่ยนะครับได้ผลไม่น่าพอใจเท่าไหร่ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราทำการทดลองพวกนี้นะครับมันสามารถกำจัดได้แค่ปริมาณปริมาณหนึ่งนะครับฉะนั้นการทดลองเนี่ยมันจะต้องทำการทดลองซ้ำ สองสาม ครั้งเพื่อให้ได้ผลการทดลองที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าระยะเวลาในการทดลองมันนานเกินไปการทดลองครั้งนั้นก็เลยยกเลิกไปและก็ไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าถ้าเราทำ สาม สี่ ฤดูต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ลดปริมาณลงแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราไปทดลองเนี่ยนะครับเกษตรกรก็คาดหวังว่า ฉีดครั้งเดียวแล้วจะทำให้ข้าวดีดหายไปเลยหรือหมดไปจากแปลงเลยซึ่ง วิธีการนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เป็นแบบนั้นผมก็เลยล้มโปรเจกต์นั้นไป วิธีที่สองนะครับซึ่งปัจจุบันเห็นกันมากมายนะครับก็คือเรื่องของการใช้สารเคมีเกษตรตัวหนึ่งซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับหัวคะน้าเนี่ยแหละครับคือสารกลูโฟซิเนตเนี่ยเอามาชุบ ผ้าแล้วก็ลูบเอาตามรวงของต้นข้าวที่เป็นข้าวดีดนะครับอย่างแปลงนี้เขาก็เพิ่งจะลูบไปนะครับส่วนวิธีการใช้สารเคมีแล้วก็การลูบเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้หรือไม่เคยทำนะครับลองเข้าไปดูผมเห็นมีช่อง YouTube หลายๆช่องเนี่ยเขาทำเรื่องนี้อยู่แล้วเขาบอกวิธีโดยละเอียดเลย นะครับอันนี้ได้ผลนะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการลูบนะครับก็ต้องลูบในช่วงก่อนที่ข้าวจะเป็นน้ำนมเพราะว่า ตัวข้าววัชพืชเองเนี่ยนะครับถ้าแม้กระทั่งเม็ดข้าวเป็นน้ำนมแล้วก็ยังสามารถมีส่วนที่เจริญเป็นรากและเป็นต้นได้ กับสองสารกลูโฟซิเนตที่เราเอามาลูบเนี่ยเป็นสารกำจัดวัชพืชแบบดูดซึมฉะนั้นเวลาที่เราลูบแล้วสารเคมีไปหยดโดนข้าวของเรานะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ข้าวตายนะครับ วิธีที่สามนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ได้ผลดีที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบการทำจากนาหว่านแบบนี้ไปเป็นนาดำไปเลย เพราะว่าเวลาเราทำนาดำเนี่ยเราดำต้นข้าวลงไปในนาที่มีน้ำนะครับ ข้าววัชพืชหรือวัชพืชที่อยู่ใต้น้ำทั้งหลายยังไม่ได้โผล่พ้นน้ำมาแล้วมันมีสารเคมีที่เป็นลักษณะเป็นเม็ดทราย ที่ใช้หว่านสำหรับนาดำอย่างเช่นสารที่มีชื่อสามัญว่าบิวทคอบวก ทู โฟร์ ดี สารเคมีจะถูกเคลือบในเม็ดทรายนะครับแล้วเคลือบตัวกันน้ำมาอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราดำนาไปแล้วต้นข้าวอยู่เหนือระดับน้ำใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาสารคุมฆ่าหญ้าที่เป็นลักษณะเม็ดทรายแบบนี้หว่านลงไปหลังจากปักดำนะครับหญ้าที่อยู่ใต้น้ำหรือวัชพืชที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยจะตายและงอกขึ้นมาไม่ได้ แล้วด้วยความที่เวลาที่เราทำนาดำเนี่ย ผืนนาจะโปร่งนะครับเวลาที่มีวัชพืชหรือเวลาที่มีข้าววัชพืชพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายและกำจัดได้ด้วย นะครับวิธีการนี้จึงเป็นวิธีการที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในการกำจัดวัชพืชและข้าววัชพืชนะครับ แต่วิธีใช้ยาหว่านพวกนี้นะครับก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการคุมน้ำและก็การรักษาระดับน้ำเวลาหว่านเนี่ยก็อย่าให้น้ำมากเกินไปเพราะว่าถ้าน้ำมากเกินไปปริมาณสารเคมีก็จะเจือจางประสิทธิภาพมันก็จะลดลงครับและนอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการอื่นๆอย่างเช่นการไถกลบ ซึ่งมันไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่น่าจะได้ผลมากมายเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือล่อให้ขึ้นแล้วเอายาฆ่าหญ้าฉีด แต่วิธีการนี้อาจจะต้องมีการพักดิน เพื่อให้ สารเคมีที่เราฉีดพ่นไปสลายตัวก่อนที่เราจะหว่านข้าวไปอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งส่วนวิธีการอื่นๆที่ผมเห็นในท้องตลาดที่เขาบอกบอกกันนะครับก็ยังไม่เห็นวิธีไหนที่ได้ผลดีเหมือนกับวิธีการที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนนะครับที่มีวิธีการในการกำจัดข้าวดีดที่มีประสิทธิภาพแล้วก็นอกเหนือจากที่ผมบอกไปก็แนะนำกันมาได้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ทำอาชีพเกษตรด้วยกัน แล้วก็มีคำถามนะครับที่ผมพบบ่อยๆเวลาที่ผมต้องไปเจอเกษตรกร ที่เจอปัญหาข้าวดีดข้าววัชพืชพวกนี้นะครับก็คือว่าทำไมไม่มีบริษัทที่เขาคิดสารเคมีที่สามารถฉีดทับข้าวลงไปได้เลยแล้วตายเฉพาะข้าวดีดอ่ะทำไมไม่มีคนคิดแบบนี้ถ้าคิดได้นี่รวยเลย ผมตอบเลยนะครับว่าทุกบริษัทเขาอยากจะทำอย่างนั้นทั้งนั้นแหละครับถ้าทำได้เนี่ยก็ขายกันอยู่คนเดียวแหละทั้งประเทศแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีเฉพาะสารเคมีที่เลือกทำลายเท่านั้นอย่างข้าวเป็นใบแคบเนี่ยเราสามารถหาสารเคมีที่กำจัดใบกว้างมาฉีดและตายเฉพาะใบกว้างได้แต่ใบแคบไม่ตายอย่างเงี้ยมีนะครับแต่ถ้าข้าวนะครับ กับข้าวดีดข้าววัชพืชเนี่ยมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันมาจากลักษณะของสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยโอกาสที่จะมีสารเคมีที่เป็นเลือกทำลายแบบนั้นเนี่ยน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าในโลกนี้มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าการตัดแต่งพันธุกรรมหรือว่า จี เอ็ม โอ ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับซึ่งถ้าเราพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้เราก็อาจจะสามารถนะครับตัดแต่งพันธุกรรมให้กับต้นข้าว ให้มันทนทานต่อสารกำจัดวัชพืชแล้วแต่เราจะเลือกให้มันต้านทาน แล้วปรับปรุงพันธุ์ออกมา แล้วมาหว่านในแปลง แล้วถ้าเกิดว่ามีข้าวดีดหรือข้าววัชพืชในแปลงนะครับเราก็สามารถเอาสารกำจัดวัชพืชที่ว่าเนี่ยฉีดทับลงไปแล้วข้าวพันธุ์ที่เราปรับปรุงเนี่ยไม่ตาย แต่ข้าวดีดตาย แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้ยังไม่มีการพัฒนาในประเทศไทยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเรื่องการกำจัดข้าววัชพืชนะครับก็จบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ